สวัสดีครับ วันนี้รีวิวส่งงานเครื่องก๊อปแคมนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ แขนยาว เจียแคมได้ตั้งแต่รถไถยันมอไซค์นะครับ ที่ผมกำลังเจียอยู่นี้เป็นแคมของเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องสูบน้ำก็มีตัว 5 แรงกับตัว 7 แรงนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งแคมมาให้ทดสอบนะครับ ส่งแคมมาให้ลองนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะใหญ่นะครับ เฟืองจะใหญ่กว่า ตัวนี้เห็นลูกค้าบอกว่าเป็นตัว 7 แรงครับ ตัวนี้เป็นตัว 5 แรงครับ อันนี้ผิดถูกยังไงก็ลองดูนะครับพอดีผมก็ไม่แน่ใจ ก็คือลูกค้าส่งมาให้ดู อันนี้ผมใส่ตัวเล็กกับตัวใหญ่ให้ดูทั้งคู่นะจริงๆมันมีคู่เล็กกับคู่ใหญ่นะครับ อันนี้ผมลองให้ดูว่ามันใส่ได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ เครื่องทำงานได้ปกติ เครื่องเงียบนะครับ นิ่ง เสียงเงียบนะครับ เดินนิ่งเดินเรียบเลยนะครับ ตัวนี้แขนยาวนะครับ จียาวแขนยาวนะครับ ตัวนี้ตัวพิเศษนะครับ หมุนกลับทางได้นะครับ อยู่ตรงกลางหยุด โยกลงมาก็จะหมุนถอยกลับนะครับ ตามนี้เลยครับ ทางเราทำเรื่อยๆนะครับทำส่งเรื่อยๆครับ มีออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้กำลังขึ้นงานอีก 6 ชุดนะครับ นี่ครับตัดเหล็กรอไปแล้ว ขึ้นงานอีก 6 ชุด นี่ครับกำลังขึ้นงานอยู่นะครับ อีก 6 ชุดนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เครื่องก็ตามนี้นะครับ ตัวนี้ตัวชดเชยนะครับ กินมากกินน้อย เครื่องเงียบนะครับ เสียงเงียบ